พี่น้องครับพอดีกำลังสิพากันไปหาหนูนะครับ
ไอ้หนู
หาหนู เป็นหนู เลี้ยงนะครับ อยากได้หนู แต่ว่าเข้าเจ้า
สิให้หนูมาเลี้ยง
บ่มีขาย ได้สิไปหาอีหนูมาเลี้ยง ไกลบ่มองเขาจะไปยันนี่
ไกลแล้ว
ไกลนะครับตอนนี้กำลังออกเดินทางออกจากบ้านดงแสงแฝงกำลัง
อุดร
อ่าสีไป ทางอุดรครับ
เขตเขตอุดร
เขตอุดรพระเจ้าสิเลี้ยงเป็นอาชีพ บ้านก็มาจากตลาดอำเภอท่าบ่อที่หนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่า มันบ่มี มันบ่มีหนู ได้แต่แนวอื่น ไปไกลซื่อๆ
ไปตลาดพุ่นคำตากล้า
อืม
ตลาดเปียงจาน
ตลาดเปงจันหนู
มีหนู
หนูหลาย
ของปลาหลาย
อืม กระโทรไปสั่งเข้าเจ้าไว้แล้วนะครับพี่น้องครับแต่ว่า อ่า อืมเข้าเจ้าเห็นยังนอกนี่ โอ้
หนูตัวนี้ขาว ลอกหนังออกแล้วบ่
ไอ้เจ้าอยู่สะพานครับพี่น้องสิทธิ์ปลา ผู้นางสิทธิ์กับสิทธิ์โอ้ผู้ยืนโอ้ผู้ยืนตกสะดุ้งครับตกสะดุ้งแต่ว่าผู้อ่า นั่งกินกับนั่งกิน เดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยวหอดหมองหนูกับสีท้ายหนูพี่น้องเมืองจะน้อยครับตอนนี้กำลังสีออกสู่ถนนใหญ่แล้ว สู่ถนน ใหญ่ถนนมิตร
เสียแหลม
ถนนมิตรภาพบ่ โอ้ย คือว่ามันรถเสียแหลมมาเมียบ้านหลังนี้กลับมาอีกอยู่ มืออื่นกับเป็นมือที่ออกพรรษาพี่น้องครับเป็นมือออกพรรษา หลายๆคนนะครับกับคงสีมุ่งหน้ามาที่ อ่าจังหวัดหนองคาย เพราะว่าสิได้ไปเบิ้งบั้งไฟพญานาค อยู่มันอยู่จุดใดยันจุด
โพนพิสัยมีมีหมด
โพนพิสัยนะครับ นี่เหมือนแต่ว่าคนสิไปอีหลีคือโพนพิสัย
นี่ ขึ้นหลายก็คือโพนพิสัยแล้วก็
เออโพนพิสัยมันขึ้นไร
รัตนวาปี
รัตนวาปี อ่าแต่ว่า เข้าเจ้าคือสิเต็มหมดแล้วเนาะมองภาพมองเศร้ากันเลย
ง่ายลองเบิ่งเสร็จแล้ว
อืมเออต้องต้องจองกันไว้ จองกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆครับ แล้วบัดที่นี่ ซุ้มหนึ่งอาจจะไปเชียงคานได้บัดที่นี่
อืม
ไปอำเภอเชียงคานครับออกภาษาเชียงคานพูดแล้วไป เสียงแคนไผ่แผ่วดังเจียวแจ้ว เดือนรับลาหมดละออกภาษาอยู่เชียงคานอยู่พุ่นครับซุ้มหนึ่ง เอาพี่น้องเด้อครับเดี๋ยวหอดมองลงหนูกะสิ ทายมองฟ้าหนูพี่น้องเบื้องบนลงหนูหรอก มาหอดมอง หนู หนูอบโอ่ง ไง หนูหน้าฟาร์มอุดรแล้วพี่น้องมาที่นี่ ใส่ผู้เจ้าของเพิ่น
นี่คุณยายนี่
เออยาย เออ
จ้า
นี่ครับ
ลูกชายประมาณนั้นบ่
เออ
เป็นหนึ่งเขา
มาขำผัวยาย อืม
แต่ละเป็นเฮ็ดทั้งหลัง
บ่จ้า
แล้วแล้ว
อะไรจ้ะ
เออแล้วแล้วโอ้เอาไปให้แล้ว โอ้ย
นี่แม่จัน
เออ
ไปเบิ่งทั้งหลัง
โอ้นี่เอายายเอา
ตัวละแม่
ไว้แล้ว
สองสี่ศูนย์ สองร้อยสี่สิบจ้ะ
สองร้อยสี่สิบบาท
เอาไปใส่ล่ะเจ้าแก
สองตัว
ยายนุชไปขายของ
อืม
จ้ะ
โอ้ยายเป็นคน ขายแทน
จ้ะ
แม่เพิ่น
<laughs> เออ นี่แหละพี่น้องครับฟาร์มเพิ่นหมามีหลายบ่นี่แถวนี้ ไอ้ยายมีหมาบ่ ครับ ห้วย <laughs> ครับพี่น้องครับนี่แหละฟาร์มหมองเพิ่นเลี้ยงครับ อืม มาคำ อ่า โอ้ หลายเลยครับพี่น้องครับ หนูอบโอ่งใหญ่หนูนาฟาร์มอุดรนะครับ เสียงผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศพอดี เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ อยู่ตั้งแต่ เฒ่าแม่ กสิกลับแล้วพี่น้องบัดที่นี่ ทายกับเว้นหุ่นเอาแม่
ต้องไปเปิดเบิ่งมีแต่ตัวกันแมวนี่
ว่า <laughs> นี่ตัว
ตายแล้ว
นี่ตัวสแมวตี
เรื่อย
เอาเอาตัวซ้ำนี่ละเฮา สองตัวเฮ็ดกินบ่เหมือนดอก สิกลับก่อนนะแม่บัดที่นี่ เอามันหมัน อ่าซื้อฟาร์มหนู
สมบัติหนูหนูนา
สมบัติหนูนา หนูอบโอ่งไงหนูนาฟาร์มอุดรคือว่าอบโอ่งสั่นเนาะ
เพิ่นอบโอ่งเด้นี่เด้เพิ่นออกไปขายถนนใหญ่
โอ้โอ้โอ้ โอ้พี่น้องครับนี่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 อะไรอ่ะ
อยากกินเพิ่นอบก็เอาไปพุ่นน่ะ
โอ้ แสดงว่าเพิ่นเสียเอาไปขายถนนใหญ่นี่ครับนี่อบอบ
แถวร้านไม้พิรมพร
อบโอ่ง อยู่ใกล้ๆแถวร้านของไม้พิรมพรนะครับ เอาฟังคลิปหน้าแล้วกันพี่น้อง สวัสดีครับ กลับแล้ว